วิธีการจัดการเงินสำหรับคน 30 บวกๆนะคะ เอามาแชร์แบ่งปันกันข้อที่ 1 เราควรจะต้องมีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินเนี่ยประมาณ 6-12 เดือนของค่าใช้จ่ายของเรานะคะ ทุกคนก็ต้องดูว่าแบบแต่ละเดือนเนี่ยเรากินอยู่ใช้จ่ายทุกอย่างน่ะเท่าไหร่ แล้วก็คูณไปเลย 6-12 เท่านะคะ เอาไว้เผื่อฉุกเฉินจริงๆ ข้อ 2 นะคะสำคัญมาก เราไม่ควรมีภาระหนี้สินเกิน 35% ของรายได้ของเรา ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าแบบเรามีรายได้เดือนละแสนอย่างเงี้ย ภาระค่าผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนของต่างๆเนี่ยไม่ควรเกิน 35,000 เพราะว่าถ้ามันเกิน 35% ไปแล้วอะเราจะตึงมือมากๆ เวลาเราจะกินอยู่ใช้จ่ายอื่นๆที่มันจำเป็นเนี่ยเราจะลำบากแล้วนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือควรจะต้องเก็บเงินไว้สำหรับการลงทุนในอนาคตเนี่ยประมาณ 10-20% ของรายได้นะคะ คืออย่างตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้มีไอเดีย แต่สมมุติว่าอีก 3 เดือนข้างหน้า 6 เดือนข้างหน้าเกิดเรามีไอเดียอยากจะลงทุนหรืออะไรพวกนี้ เราจะได้มีเงินเอาไว้ลงทุนต่อยอดในอนาคตนะคะ และข้อที่ 4 ก็คือเราควรจะต้องแบ่งเงิน 10% เอาไว้สำหรับเป็นค่าการศึกษา คือทุกวันนี้โลกเปลี่ยนแปลงเร็ว ค่าคอร์ส ค่าหนังสือ ค่าอะไรพวกนี้เกิดเราอยากมีความรู้อะไรใหม่ๆ เราควรจะต้องแบ่งเอาไว้ประมาณ 10% ค่ะ และข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายคือเราควรจะต้องแบ่งอีก 10% ของรายได้เราเอาไว้ซื้อความสุข อย่างเช่นเราอยากจะไปเที่ยว อยากจะไปทำหน้าหรืออะไรพวกนี้ เราควรจะต้องมีเงินสำหรับซื้อความสุขให้ตัวเองด้วยนะคะ วันนี้เราทำงานเหนื่อยมากๆ เราเก็บทุกสิ่งอย่างเนี่ยจนบางทีเราไม่กล้าใช้เงินซื้อความสุข ดังนั้นนะคะ เราควรจะต้องแบ่งเงินเอาไว้ซื้อความสุขให้ตัวเองเลย แล้วก็ใช้เงินตรงนั้นแบบไม่ต้องรู้สึกผิดด้วยนะคะ และข้อสุดท้ายเลยสำคัญที่สุดนะคะสำหรับพัดเลยนะ คือข้อนี้เป็นบทเรียนราคาแพงมากๆ คืองดให้ยืมเงินทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นญาติเป็นพี่น้องหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะให้คุณตัดใจและทำใจไปเลยว่า ถ้าคุณต้องเสียเงินก้อนนี้ไปคือคุณรับได้ แต่ถ้าคุณรับไม่ได้ที่จะเสียเงินก้อนนั้นไป งดยืมทุกกรณีค่ะ